อุ้ย คือยากแท้ เอาอันนี้แล้วค่ะ
เอาคอนโทรลเอาลง ลงอีก อีก อย่าให้มันดับเด้อ คันดับกดอันนั้นเด้อ คันมันดับกดอันนี้ ตัวโยกมันน่ะ คันมันดับอ่ะ คันที่ดับอ่ะ นี่ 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 เออ นั่นแหละ ไป เหยียบ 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 เออ ปลด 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 ยกหางขึ้น ยกหางขึ้น เออ อีก พอ เดินหน้า เหยียบเลี้ยวครับ เออ เดินหน้าไป เอาผานลง เอาผานลง เอาผานลงมาเนี่ย อีก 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 พอ ไป